เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้นะครับเราต้องมาสู้นะฮะกับคุณลุงนั่นเองนะครับผมไปเลยดีกว่านะฮะสำหรับการดวลเรียลไทม์ในรอบนี้โซนิกครับเตรียมตัวฝังสี่เงา ultimate skill เข้ามานะครับซัดเข้ามาก่อนหนึ่งทีใส่เข้ามาใส่เกวินนะโอ้โหติดโล่มายาทอพิเศษไปเรียบร้อยแล้วก็โดนเกตลิงยิงเข้าไปหนึ่งทีโดน missile สวนกลับคืนมาโดนเกตลิงยิงเข้ามาอีกหนึ่งครั้งยังไงต่อครับเกวินเตะสวนกลับคืนไปแล้วคิงเอนจินจังหวะนี้ ซัดไปหนึ่งทีโดน missile ยิงไปหนึ่งครั้งโดน Gatling ยิงเข้าไปอีกหนึ่งครั้งคราวนี้ฮะยิงสวนกลับคืนมาจากโดน missile ยิงสวนกลับมาจากโดน Gatling แล้วยังไงต่อเกวินเตะสวนกลับคืนไปนะครับคราวนี้ครับคิงเอนจินใส่เข้ามาหนึ่งทีเกวินเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งคราวนี้ครับแรงโน้มถ่วงพิฆาตซัดเข้ามา หนึ่งแสนเกวินเตะสวนกลับขึ้นไป สองหมื่นสามพัน และยังไงต่อจังหวะนี้ครับโอ้โหยูซุยกันไซเคนซัดสวนกลับคืนมาเข้ามา สามแสนเจ็ดหมื่น และลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้ามาอีกหนึ่งที หนึ่งแสน ยังไงต่อครับเกวินของผมครับเตรียมตัวสไลด์ stun จังหวะนี้ยัดใส่เข้าไปใส่ตรงกลางแล้วก็ติด stun เข้าไปถึงสองตัวยังไงต่อครับคราวนี้ด้วงครับเตรียมตัว ultimate skill จังหวะนี้ซัดเข้าไปนะฮะใส่คิงเอนจินซัดเข้าไป หนึ่งแสนสี่หมื่น ดวงสวนกลับคืนมาโดยการต่อยธรรมดาครับติดโล่ไม่ย่อท้อพิเศษและดวงสวนกลับคืนไปอีกหนึ่งรอบเข้าไป หนึ่งแสนสี่หมื่น ยังไงต่อครับจังหวะนี้ฝืนจากความตายนะฮะคุณลุงกระบองเหล็กหมุนสวนกลับคืนมาเข้ามา สามแสนสามหมื่น กระบองเหล็กครับทุบทุบทุบสวนกลับคืนมานะฮะใส่ปูบอมด้วง ultimate skill สวนกลับหน้าคืนไป หนึ่งแสนสี่หมื่น ยังไงต่อฮะแรงโน้มถ่วงพิฆาตสวนกลับคืนไปครับ หกหมื่นห้าพัน ตามอยู่ซุยกันใส่เคนหมัดสายน้ำทลายหินสวนกลับคืนไปโอ้โหเข้าไป สองแสนหนึ่งหมื่น ติดไม่ย่อทอพิเศษไปหนึ่งตัวฮะแล้วก็ลมหมุนตัดเหล็กสาดเข้าไปติดไม่ย่อทอพิเศษอีกหนึ่งตัวยังไงฮะกระบองเหล็กหมุนจาก หมุนฮะตื่นจากความตายแล้วก็ทุบทุบทุบไปหนึ่งทีแต่ว่าคิงนะฮะยังมีการแบกรับ damage จากโดรนอยู่คราวนี้ครับโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสีเงาครับ ultimate skill ซัดเข้ามาใส่คิงเองจินเข้าไปสองล้านสามแสนเอ้ยสองแสนสามหมื่นยังไงต่อฮะโดรนยิงซ้ำๆเข้าไปแล้วก็คุณลุงยอมแพ้ไปในรอบนี้ต่อไปนะฮะเราก็มาเจอนะครับกับพี่นัตตี้นั่นเองครับ ในรอบนี้นะฮะก็เป็นการชนะอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าชนะกันยังไงโซนิกโจมตีธรรมดาซัดสวนกลับคืนมาโดรน missile ยิงเข้าไปหนึ่งครั้งโดน Gatling ยิงเข้าไปอีกหนึ่งครั้งคราวนี้ครับเกวินเตะสวนกลับคืนมาแล้วคิงเอนจินจังหวะนี้บอกลูกไฟเข้าไปสองลูกไฟโดรนยิงซ้ำไปหนึ่งรอบฮะโดน missile และโดน Gatling ยิงเข้าไปอีกหนึ่งครั้งยังไงต่อฮะเกวินเตะสวนกลับคืนมาแล้วก็ดวงอาชูราคมตัว ultimate skill ซัดเข้ามาสองล้านโอ้โหแรงจะจัดเกวินเตะสวนกลับคืนมาและยังไงต่อสไลด์ stun จัดเข้ามาอีกหนึ่งครั้งเข้าไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ติด stun เพียงแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับเกริวกันชุบกับบองเหล็กครับจังหวะนี้ ultimate skill หมุนหมุนหมุนซัดเข้าไป หนึ่งแสนแล้วหมุนซัดซัดสวนกลับคืนไป สองแสนหกหมื่น ยังไงต่อฮะเกวินเตะสวนกลับคืนมาอาชูราคำโตหมัดฮุกสวนกลับคืนเข้าไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น คราวนี้หมัดฮุกอาชูราของผมครับเตรียมตัวสวนกลับคืนไปบ้างย้ายเข้าไปนะฮะใส่ตัวละครอย่างโบลอนกิกกี้รับ damage หนักๆน่วงๆอาชูราสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งเข้าไป หนึ่งแสนเเก้าหมื่น ยังไงต่อฮะเกริวการชุบของผมนะหายจากการติด stun แล้วลมหมุนตัดเหล็กซะที่ไหนฮะมาใส่น้ำทลายหินแล้วก็ต่อด้วยลมหมุนตัดเหล็กหมุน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 จังหวะนี้ซัดเข้าไป ห้าหมื่นสองพัน โอ้โหคราวนี้ครับโบรอสของเราครับเตรียมตัวต่อยต่อย ติดไม่ยอทอพิเศษเรียบร้อยนะครับสำหรับกระบองเหล็กคราวนี้ครับเกริวกันชุบครับโจมตีซัดเข้ามานะฮะแรงโน้มถ่วงและ ultimate skill จากด้วงสวนกลับคืนไปหนึ่งครั้งยังไงต่อฮะอ่าตัวละครอย่างโบรอสครับเตรียมตัวไม่ ultimate skill ครับแค่ต่อยธรรมดาซัดซัดสวนกลับคืนมาชุราคำตัว ultimate skill สวนกลับคืนไปเข้าไป หนึ่งแสนห้าหมื่น กระบองเลยครับจังหวะนี้หมุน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 มานะฮะและตอนนี้เครื่องร้อนครับกระตุกกระตุกหนักหนักดวงคราวนี้ฮะหวดหวดหวดซัดเข้ามาหนึ่งทีแล้วโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสิงเงาโจมตีธรรมดาเข้ามายังไงต่อครับ King Engine ครับยิงโดนแล้วก็ตามด้วยโดน Gatling ซัดซัดซัดเข้าไปคราวนี้ครับเตรียมตัว King Engine ครับเข้าไปในรอบที่สอง King Engine ครับเปิดเข้าไปหนึ่งทีบับ เข้าไป damage สี่นะฮะแล้วก็โดรน missile ยิงเข้าไปหนึ่งครั้งโดน Gatling ซัดเข้าไปอีกหนึ่งทีเกวินเตสวนกลับคืนมาครับอาชูราคาบูโตจังหวะนี้ ultimate skill ยัดเข้ามานะฮะใส่หน้าคิงเข้าไป หนึ่งแสนแปดหมื่น เกวินเตะสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งใส่โบรอสเกวินครับเตรียมตัวสไลด์ stun จังหวะนี้ติด stun เข้าไปโอ้โหสามตัวเน้นๆมึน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 เลยนะโอ้โหเห็นดาวกันไปเลยทีเดียวนะฮะเห็นนกกันเลยทีเดียวคราวนี้กระบองเหล็กครับเตรียมตัว ultimate skill จังหวะนี้สาดเข้าไปใส่กระบองเหล็กติดไม่ยอทอพิเศษไปหนึ่งครั้งแล้วก็ซัดซัดซัดติดโล่หนักๆเกวินแต่สวนกลับคืนมาบ้างอาชูราครับตัว ultimate skill จากหมัดฮุกอาชูราเข้าไป หนึ่งแสนแปดหมื่น หายจากการติด stun นะครับสำหรับอาชูราแล้วก็โดนซัดเข้ามาหนึ่งแสนเก้าหมื่น เด้ง damage สะท้อนกลับคืนไปแล้วแรงโน้มถ่วงมีค่าซัดเข้ามา แปดหมื่น ยังไงต่อฮะจังหวะนี้ หมัดสายน้ำทลายหินของผมหายจากการติด stun แล้วโบรอส ultimate skill สวนกลับคืนไปเข้าไป หนึ่งแสนแปดหมื่น ติดไม่ยอท้อสองตัวเอานี้ครับแรงโน้มถ่วงสวนกลับคืนมาเข้ามา หนึ่งแสน แล้วจังหวะนี้โบลอสต่อยต่อยสวนกลับคืนมาติดไม่ยอทอพิเศษไปเรียบร้อยกระบองเหล็กหมุนสวนสวนสวนกลับคืนมาเข้ามา หนึ่งแสนห้าหมื่น กระบองเหล็กจังหวะนี้หวดหวดซัดเข้ามา หนึ่งแสนห้าหมื่น แต่ยังไม่ตายนะครับผมยังไม่ติดยอดทอพิเศษสำหรับตัวละครอย่างด้วงโจมตีเข้ามาหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ติดไม่ยอทอพิเศษเรียบร้อยโดนยิงธรรมดาไปแล้วก็ Gatling ซัดเข้าไปหนึ่งรอบยังไงต่อครับจังหวะนี้เกวินแต่สวนกลับคืนมาแล้ว King Engine นะฮะหายจากการติด stun ไปแล้วก็ยิงโดน Gatling ซ้ำเข้าไปหนึ่งรอบเกวินเตะสวนกลับคืนมาหมัดฮุกอาชูราจังหวะนี้ซัดเข้ามานะฮะใส่คิงโอ้โหเข้าไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น เกวินเตะสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งเกวินจังหวะนี้ครับในรอบที่สามไม่มีการติด stun แล้วนะ ultimate skill ซัดเข้ามาสไลด์สามหืมโบรอสลงไปนอนแดนเรียบร้อยเกวินเตะสวนซับเข้ามาอีกหนึ่งรอบกระบองเหล็กฟื้นจากความตายแล้วหมุนซัดเข้าไปหายไปสามตัวกระบองเหล็กจังหวะนี้ครับ ultimate skill ซัดเข้าไปใส่โบลอสลงไปนอนแดนแล้วก็ติดมายอทอพิเศษหรือเปล่าไม่ฮะอาชูราคมโตสวนกลับคืนมายัดเข้ามา หนึ่งแสนแปดหมื่น แล้วเกวินครับซัดเข้ามาไอ้ไม่ใช่เกเรวกันชุบแล้วก็อาชูราคมโตข้างซัดเข้ามาอีกหนึ่งรอบคราวนี้ครับลมหมุนตัดเหล็กใส่ไหนมาใส่น้ำสไลด์แล้วก็ตามด้วยลมหมุนตัดเหล็กซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งที่แต่ติดไม่ยาทอพิเศษอยู่กระบองเหล็กหมุนสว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 นกลับขึ้นมา คิงลงไปนอนกับพื้นแล้วหวนหัวเข้ามาอีกสองครั้ง จังหวะนี้ทำยังไงต่อฮะกระบองเหล็กได้แต่ยืนมองกระบองเหล็กครับไม่ได้ ultimate skill อ๋อเมื่อกี้ ultimate skill ไปเรียบร้อยแล้วอาชูราคำโต ultimate skill ซัดเข้ามา หนึ่งแสนแปดหมื่น เด้งสะท้อน damage ยิงโดนเข้าไปแล้วก็ยิงโดน Gatling เข้าไปอีกหนึ่งครั้งกระบองเหล็กฟื้นจากความตายแล้วก็หมุนซัดซัดเข้าไปสองทียังติดไม้ยอทอพิเศษอีกหนึ่งรอบกระบองหมุนซัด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 เข้าไปติดไม้ยอทอพิเศษแล้วก็โดนยิงเข้าไปสองครั้งแล้วก็โดน Gatling ยิงเข้าไปอีกอาชูราเขาโตสวนกลับคืนมาฮะใส่กระบองเหล็กเข้าไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น โอ้โหเด้ง damage สะท้อนแล้วมาใส่น้ำทลายหินสวนเข้าไปห้า damage แล้วก็หมุนลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้าไปอีกสี่ damage อาชูราครับตัว ultimate skill สวนกลับคืนมาในจังหวะนี้คราวนี้ครับฟื้นจากความตายครับกระบองเหล็กซัดซัดเข้ามาแต่ว่ายังติดไม่ยอทอพิเศษในหนึ่งรอบกระบองเหล็กหัวหัวสวนกลับคืนมาบ้างคราวนี้ครับ ultimate skill จากพีนาตีครับ ultimate skill ซัดเข้ามาอาชูระคังซัดเข้าไปหนึ่งจียังไงต่อฮะยิงยิงยิงธรรมดาเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็ยิงยิงยิงซัดเข้าไปอีกหนึ่งจี จังหวะนี้ครับกระบองเหล็กฟื้นจากความตายแล้วก็สวนสวนกลับคืนไปชนะไปในรอบนี้